เหมือนกับที่ให้ชื่อมามันก็ถูกแล้วว่าตัวซวยแต่ว่าพระอาจารย์เนี่ย คือถ้าถ้าคนอื่นเข้าไปเนี่ย มัน <coughs> จะสืบยากแต่ถ้าพระอาจารย์เข้าไปเนี่ย เขาจะไม่สงสัยพระอาจารย์ไง เพราะพระอาจารย์ไปแบบแบบสายเปรย์ <laughs> คุณต้องการอะไรเราจะหาให้คุณต้องการอะไรเราจะหาให้อย่างเงี้ย
โอเค อืม
<coughs> แล้วก็ คือพระอาจารย์ก็พยายามที่จะเจาะเข้าไปทุกทุกวิถีทางแต่เขาก็ เขาก็กุกกล้ากล้ากลัวอยู่ แล้วก็อีกอีกไม่นานวงแหวนมันก็แตกกันแล้วเพราะว่าเพราะว่าลุงพลเนี่ยแกจะเป็นคนที่ ระแวงทุกคน แม้แต่แม้แต่ป้าต้อยแม้แต่โยมนางแม้แต่โยมนุ้ยพวกนี้ถอดใจหมดแล้วนะ สายสายบุญหลักใหญ่ๆนี่เขาเขาถอดใจออกหมดแล้วนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมันไปตามคอนเทนต์เฉยๆ ทีแรกมาดามเนี่ยเขาเขาเขาก็จะมาในลักษณะเหมือนกับ พ่อของเขาเป็นนายตำรวจใหญ่ อ่าจะใช้ ใช้เงินสามล้านในการที่จะปิดคดีนี้เลยโดยที่ โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปวิ่งเต้นอะไรวิ่งเต้นที่อัยการที่ศาลอย่างเดียวเลย ซึ่งในกลุ่มของพระอาจารย์มันก็จะมีพี่ทนายนิทัศน์มี หลายๆคนน่ะที่อยู่ในนั้นเขาก็แย้งแย้งเพราะว่า พอพอพูดจบปุ๊บมาดามก็จะให้เปิดบัญชีของตัวเองหรือไม่งั้นก็เป็นแอดมินของตัวเอง ซึ่งมาดามนี่ก็จะมาจากปู่มหามุนี